สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะพามาชมสวนอุเมะนะคะ ตอนนี้เราอยู่ณประเทศญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 1 ทุ่มของประเทศญี่ปุ่นเนาะ อากาศก็ประมาณติดลบนะคะทุกคน แต่เราอยากให้ทุกคนได้เห็นเนาะว่าสวนมันสวยแค่ไหน เดี๋ยวไปชมกันเลย ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็น่าจะเยอะอยู่นะคะ เพราะว่ามาเรื่อยๆนะคะ สวนเราจะเปิดเป็นระยะเวลาประมาณ 1 เดือนนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิของประเทศญี่ปุ่น เป็นต้นเดือน ต้นฤดูของญี่ปุ่นนะคะตอนนี้ มีเสียงเพลงคลอ เหมือนผีจะออกมา นี่นะคะ ดอกของอุเมะก็จะเป็นดอกซ้อนๆ คล้ายๆกับซากุระนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ แต่สีคล้ายๆกัน สีก็เหมือนกันเลยอะ่ะ มันไม่คล้ายหรอก แต่เหมือนกันเลย อันนี้หัวหน้าใจดีพาเรามาเที่ยว มันเป็นสวนของเราเองนะคะทุกคน <laughs> ส่วนใหญ่จะเป็นช่างภาพที่เขามาถ่ายภาพที่นี่กัน ดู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 ทุกคนดูช่างภาพเต็มไปหมดเลย <laughs> เป็นสวนที่สะอาดสวยแล้วก็น่ารัก อันนี้จะเป็นต้นสีขาวนะคะทุกคน มันจะมีสีขาว สีชมพูอ่อน สีชมพูเข้ม แต่ส่วนใหญ่อะจะเป็นสีชมพูนะคะ ช่างภาพเต็มไปหมดเลย ค่ะ จบเพียงเท่านี้ก่อนได้ไหมคะ มันหนาวแล้วค่ะ ใครมีโอกาสก็มาเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ